สวัสดีครับ พบกับผมบูม ก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงนะครับเกรดแปลกๆนะครับ ที่พบในเครดิตบูโรว่าคืออะไรนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็แนะนำก่อนนะครับว่าเครดิตบูโรนะครับคืออะไรนะครับ ก็เครดิตบูโรนะครับ ศัพท์เทคนิคเนี่ยเราจะเรียกว่า เอ็น ซี บี นะครับ ก็คือเป็นหน่วยงานนะครับที่ทำการเก็บประวัตินะครับ แล้วก็เอาประวัติเราเนี่ยนำส่งสถาบันการเงินที่เข้าร่วมนะครับ ซึ่ง เอ็น ซี บี เนี่ยนอกจากเขาจะเก็บประวัติสินเชื่อจากสถาบันที่เข้าร่วมแล้วนะครับ เขายังมีการส่งเกรดนะครับ ให้กับสถาบันการเงินด้วยนะครับ ซึ่งการที่เขาจะส่งเกรดให้สถาการสถาบันการเงินหรือเปล่านะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาตรวจแบบไหนนะครับ ถ้าตรวจแบบถูกนะครับ ก็คือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถึง สองร้อย บาทนะครับ ก็คือมีจะมีแค่ประวัตินะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าสืบค้นแบบ แบช นะครับ หรือว่าสืบค้นต้องการเกรดด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบแพงขึ้นมาอีกประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็จะมี สอง แบบนะครับ ดังนั้นก็ให้เลือกแบบที่ได้เกรดนะครับ ก็สามารถเช็คได้ในแอปกรุงไทยนะครับ หรือว่าออมสินได้นะครับ ซึ่งจะสามารถตรวจแบบมีเกรดได้นะครับ ทีนี้พูดถึงเกรดเครดิตบูโรกันสักเล็กน้อยนะครับ เกรดเครดิตบูโรเนี่ย มันก็จะมีตั้งแต่ ดับเบิล เอ นะครับ ดับเบิล บี ดับเบิล อี นะครับ ไม่มี Triple นะ G แล้ว H นะครับ พวกนี้เนี่ยเราเรียกว่าเกรดปกตินะครับ อันนี้เราเรียกว่าเกรดปกติ ซึ่งเวลาท่านไปตรวจเนี่ย ท่านควรจะได้เกรดอยู่ในช่วงนี้นะครับ แต่ก็จะมีบางครั้งนะครับ ที่เราไม่ได้เกรดที่อยู่ใน เอ เอ นะครับ ดับเบิล เอ ไปจนถึง เอช เอช นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเล่าถึงนะครับ ทีนี้เกรดที่ได้ตรงนี้เนี่ย อันนี้ก็คือประวัติการเงินเราถือว่าดีมากนะครับ ในการแยกพิจารณาหลายๆด้านของเครดิตบูโรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้วงเงินนะครับ จำนวนสินเชื่อประวัติการชำระที่ดีนะครับ แล้วก็การสืบค้นของสถาบันการเงินนะครับ ก็ ดับเบิล เอ เนี่ยคือดีมากนะครับ ดับเบิล เอช เนี่ยคือแย่มากนะครับ ก็สำหรับท่านไหนนะครับ ที่ไปขอเครดิตบูโร ถ้าแบงค์ไหนเข้มๆเนี่ย เขาก็จะรับที่เกรด ดับเบิล ซี ขึ้นไปนะครับ อาจจะเป็น ดับเบิล บี ด้วยซ้ำนะครับ ก็ถ้าเป็นคะแนนนะครับ เขาจะ return คะแนนมาให้ด้วยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็น สามร้อย นะครับ ต่ำสุดคือ สามร้อย สูงสุดก็คือ แปดร้อย นะครับ บางสถาบันการเงินเนี่ยเขาจะรับลูกค้านะครับ เขาจะ cut off ที่ประมาณ เจ็ดร้อย ตรงนี้นะครับ บวกลบแล้วแต่ที่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เครดิตบูโรนะครับ ไม่ได้เป็นตัวแปรตัวเดียวนะครับ ที่สถาบันพิจารณาลูกค้าเขาอาจจะดูอย่างอื่นประกอบด้วย เช่น อาชีพนะครับ ทำอาชีพต้องห้ามหรือเปล่า หรือว่าอยู่ในอาชีพที่เขาไม่อยากปล่อยหรือเปล่านะครับ แล้วก็ความมั่นคงของงาน ความมั่นคงของบริษัท ก็จะมีผลนะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับ ถ้าท่านเครดิตบูโรไปเช็คมา แล้วประวัติมีโอเคแหละ เราได้ Double B ตั้งแต่ Double B ตรงนี้นะครับ ท่านก็จะสามารถขอเครดิตบูโรได้เกือบทุกแบงค์นะครับ ค่อนข้างง่ายนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเกรดที่ผิดปกติกันบ้างนะครับ มา มาดูกันเลย เกรด เกรดที่ผิดปกติเวลาเราสืบค้นเครดิตบูโรนะครับ หลายท่านอาจจะตกใจก็จะมีนะครับ Double T นะครับ ตรงนี้นะครับ W นะครับ W นะครับ แล้วก็ Double W นะครับ แล้วก็มี Double X นะครับ Double Y Double Z นะครับ ก็คือหลังจาก H ลงมาเนี่ยก็จะเป็นรหัสที่ผิดปกติ ก็จะเป็นรหัสสองตัวเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเป็นอันนี้นะครับ ถ้าเป็นเวลาเขาเรียกรหัส Double T เขาจะเรียกว่ามีรหัส หนึ่งศูนย์ ปรากฏในเครดิตบูโรนะครับ W นี่ก็คือ สามศูนย์ นะครับ Double W ก็คือ สี่ศูนย์ นะครับ อันนี้ก็ ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ ตามลำดับนะครับ อ่ะ มาดูกันว่าความหมายของแต่ละอันคืออะไรนะครับ ก็แต่ละอันหมายถึงอะไรนะครับ เผื่อท่านไปสืบค้นแล้วเจอจะได้ไม่ตกใจ หรือว่าถ้ามันเกิดข้อผิดพลาดนะครับ จะได้ไปติดต่อเครดิตบูโรให้ปรับประวัติให้มันถูกต้องนะครับ ก็อันนี้นะครับ Double T นะครับ ก็คือปัจจุบันนะครับ ค้างชำระเกิน เก้าสิบ วันนะครับ หรือว่า ดี พี ดี มากกว่า เก้าสิบ นะครับ หรือนะครับ อ่ะ อาจจะเขียนไม่พอนะครับ ก็ Double T นะครับ ก็หรือนะครับ มีสถานะอยู่ในกระบวนการนะครับ ทางกฎหมายนะครับ อันนี้คือ Double T นะครับ ทีนี้ Double W นะครับ หมายถึงอะไร ผมจะโยงมาตรงนี้แล้วกันนะ ก็ Double W เนี่ย จะเป็นบัญชีอยู่ระหว่างตรวจสอบบัตรประจำตัวประชาชนถูกฉ้อฉลนะครับ ก็คือบัญชีเนี้ยโดนระงับสักอย่างนะครับ อ่ะ บัญชีนะครับ อยู่ระหว่างตรวจสอบนะครับ บัตรประชาชนนะครับ ถูกฉ้อฉลนะครับ ไม่ได้เขียนภาษาไทยนานนะครับ สะกดไม่ถูกละ ก็จะเป็นอันนี้นะครับ ถ้าเป็น W นะครับ ถ้าเป็น Double W นะครับ ผมก็โยงมาแบบนี้เลยนะครับ ก็ในกรณีที่เรามีการโต้แย้งประวัติเครดิตบูโรนะครับ เราจะขึ้น Double W นะครับ ก็เครดิตบูโรมีหน้าที่ไปเช็คว่ามันถูกต้องหรือเปล่า บัญชีมีการโต้แย้งนะครับ หรือขอตรวจสอบข้อมูลนะครับ จากเจ้าของข้อมูล อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้มาดู Double X กันต่อ เหลืออีกสามตัว Double X นะครับ Double X เนี่ยก็แปลกๆนิดนึงนะ ก็แต่มันหมายถึงนะครับ ไม่มีบัญชีนะครับ ไม่มีบัญชีแต่มีการสืบค้นนะครับ แต่มีประวัตินะครับ Double Y จะคล้ายๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมครอบมานะครับ Double Y Double Y เนี่ย เมื่อกี้มัน มันมากกว่าหรือเท่ากับใช่ไหม อันนี้ก็จะต้องเป็นน้อยกว่านะครับ ห้าครั้ง แล้วก็ Double C นะครับ Double C ก็คือข้อมูลไม่เพียงพอนะครับ ต่อการให้เครดิตสกอร์นะครับ เช่นข้อมูลที่มีนะครับ จะเป็นข้อมูลทั้งหมดที่เก่าเกิน สิบเก้า เดือนนะครับ ก็คือใน สิบเก้า เดือนล่าสุดท่านไม่มีประวัติสินเชื่อเครดิตบูโรเนี่ย ก็จะบันทึกประวัติท่านแต่ไม่สามารถคำนวณสกอร์นะครับ หรือว่า ให้เกรดได้นะครับ ข้อมูลนะครับ เก่าเกิน สิบเก้า เดือนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรหัสความผิดปกติทั้งหมดนะครับ ที่ท่านสามารถพบได้ในการตรวจเครดิตบูโรนะครับ ก็คือพวกนี้มักเกิดจากประวัติมีปัญหานะครับ ก็ สามารถทำการโต้แย้งนะครับ ไปที่เครดิตบูโรได้นะครับ หากท่านไม่ ไม่ได้มีพวกนี้นะครับ ก็หากใครสนใจสินเชื่อสมัครบัตรเครดิต บัตรกดเงินสด สินเชื่อบ้านนะครับ ก็สามารถสมัครผ่านช่องทางลิงก์ที่ผมรวบรวมไว้ท้ายคลิปได้เลยนะครับ ในคลิป YouTube นี้นะครับ ช่องนักกู้พันใหม่นะครับ ช่องนักกู้เสริมสภาพคล่องก็ตอนนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ